สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณทุ่มเศษๆนะครับ อยู่หม่องเก่าเนี่ยพี่น้อง สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหาสารคามนะครับ เสียเบิ้งพี่น้องเห็นว่ากบหวก ใหญ่เลยพี่น้องวันนี้ได้สิบสองมือเลยพี่น้อง นี่ เริ่มใหญ่เลยเด้เผือข้าวเดียวใหญ่ออกขาเลยนี่หอดสิบห้าสิบหกหมื่น มันคือนั่นออกถึง แต่เขาหอดวันที่สิบห้ามันสิออกขาดิอันนี้วันที่สิบสองนะ อายุได้สิบสองหมื่นนะวันที่สิบสองนะครับ พอผมพอวันที่ยี่ยี่สิบเนาะ ยี่สิบเอ็ดเท่ากับเอาไข่ออกบ่ล่ะยี่สิบเอ็ดเท่ากับวานไข่หอดวันที่สามสิบเอ็ดกับแปลว่าสิบเอ็ดมือมือนี้วันที่หนึ่งกับแปลว่าสิบสองมือสิบเอ็ดมือก็ได้ ได้สิบเอ็ดมือก็สมเยอะว่าสิบเอ็ดมือนะครับ สมสิบมือสิบเอ็ดมืออยู่นี่ พี่น้อง หลายอยู่ดอกพี่น้องคน พ่อได้แก่อยู่บ่อละหาพันตัวอย่างต่ำ ถ้ามันเป็นลูกกบนี่เพราะว่าบ่อนั้นได้หาพันกว่าตัวหนึ่ง ลงหลายๆแบบเดียวกันนี่แหละพี่น้องมันตายมันตายใส่บุ มันหลักตายพี่น้องไม่เห็นนะครับ นี่ มันตายแล้วหายไปเลยนะครับลวด น้ำฝนตกมานะครับ นี่ผมก็บ่มั่นใจหรอกมันอยู่ในน้ำตอนนั้นลงก็ลงหลายอยู่แหละพี่น้อง แต่ว่าเราขึ้นมาเป็นลูกกบเหลือหน่อยหนึ่งมันนี่อ้าววันดอก นะครับ บ่ค่อยเสมอวันไหนได้มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยเด้วันนี้ใหญ่กลางเล็กได้เป็นสามไซส์บ่นะพี่น้องเห็นบ่ นั่นน่ะ ตัวใหญ่ก็มีตัวกลางก็มีตัวน้อยก็มีตัวน้อยจักน้อยที่เขากินเด้บัดนี้ ถือตัวบอกใหญ่สะเดสะเดือบเลยบัดนี้ อันไหนอาหารบ่เพียงพอนะครับ เนี่ย แต่ส่วนลูกกบมัวที่ผมล่วงไปนั่นหมดเลยเด้อพี่น้องเรียบร้อยเว้ยบ่ยังจักตัวยังอยู่สองร้อยตัว น้อยๆหนึ่งของของตะลุดหางนะครับ ก็มีคนสิมาเอาอยู่มืออื่น นะครับเพิ่นจองไว้แล้วขอซะเด้อพนะสองร้อยตัวกัน เอาโอเคว่าสนุก แต่ก็ส่ง เอฟ ซี บางคนก็ครบบ่ครบนะครับ พี่น้องทั้งพูนทั้งจังหวัดอุบลราชธานีพุ่น เราขอพันหาได้ให้พันเดียวนะครับ มันมีแต่ตัวน้อย ปัดหมูตัวน้อยหมูเหลืออีกก็มีคนมาเอาอีกอ่ะให้ซะแล้วนะน้อยๆก็เอาดอกว่านะไปเลี้ยงว่าซั่นเอาก็เอาดอกเลยหมดเลยพี่น้อง หมดเลยชุดนั่นนะชุดสองนะชุดแรกก็ได้ประมาณห้าพันสี่พันกว่าตัว ก็ฟาดเรียบตั้งแต่มือแรกนะครับ ชุดสองก็ได้ประมาณ พันกว่าตัวนี่พี่น้อง พันเท่าไหร่พันห้า แม่นบ่ หนึ่งพันพันหาเกือบสองพัน แม่นบ่ฮะชุดแรก แม่นอยู่ดอกเกือบสองพันชุดที่สอง ชุดแรกเลยสี่พันชุดที่สองเลยสองพัน ประมาณนี้แหละบ่เกือบประมาณสองเนี่ย เบิ่งชุดที่สามที่เท่าไหร่บ่ชุดนั้น ที่เขาขึ้นนะครับบ่อที่ รอดตายบ่อเดียวชุดว่างหันนะพี่น้อง แต่ว่าชุดนี้บ่รอดชุดนี้รอดตายสองบ่อเต็มๆนี่ เอามาลงใส่กระชังน้ำในสามบ่อ กระชังเต็มๆนั่นยัดเห็นบ่พี่น้องเนี่ยเนี่ย บ่หลอนบ่หน่อยดินี่ กันเขารอดหมดดินี่ เขียนถ้าเขาบ่รอดมันย่ามนั่นนะครับ มันย่ามมันโตมากนะโอ้ยไปใส่หมดบ่เพิ่นว่า เดี๋ยวหน่อยแท้เพิ่นว่า เดี๋ยวประมาณหมื่นนึงเพิ่นคิดว่าบัดแท้ดิ สี่ห้าหกพันหนึ่ง เหลืออยู่สิพ่อพันบ่วะหมู่รุ่นที่สามนะครับ จะรอรุ่นอยู่นะครับ มันมีตัวใหญ่เลยเด้ ถ้ามีตัวใหญ่ก็ใหญ่ไปนำกันได้มันใหญ่บุ่มบุ่มบุ่มข้าวเดียวนะพี่น้อง เห็นไหมเขาเห็นแสงไฟก็แตกวุ่นวุ่นมาเลยนะ นะครับ น้ำก็ดีดีดอกพี่น้องน้ำฝนตกมากันมันไหลออกมันมันขุ่นๆนะครับ นี่เขากินน้ำคอตตอนกินพวกตะกอนนี่แหละพี่น้องส่วนหนึ่ง เขาเลยใหญ่ไว้นะครับผม แตกวุ่นวุ่นมึงนี่ เสียงเขานะครับ พวกเสียงบาจบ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 อยู่นะ เขามากินน้ำหวกนะครับ คันหวกรุดออกไปก็เด็กหวกเลยนี่เขามาดูดกิน ดูดกินอาหารหวกเนี่ยพี่น้องเบิ้งเบิ้งมาเบิ้งบ่อตื่นตื่นมองตื่นตื่นพี่น้องเห็นบ่ ผามันตื่นนะนั่นตัวใหญ่ๆเห็นบ่มีอะไรตัวใหญ่ๆนี่ละมูที่ขึ้นรอบแรกนะครับ สิบห้ามือนี่เป็นขาเลยผมว่านี่มันนี่สิบเอ็ดมือ ขามันได้ขึ้นน้ำพุ่งได้เลยพี่น้องอืม พุ่งจวดจวดเข้าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เขาเริ่มตั้งหลักเลยพ่อนะเห็นบ่ เขาอยากมาเห็นแสงเห็นแสงก็แตกวุ่นวุ่นมาเลยพ่อนะตั้งพ่อนะ มันจะยินเสียงบ่คนเสียงบนเลย เสียงสวดเลยพ่อตัวใหญ่ก็มี นะครับ นี่บรรยากาศที่ท้องล่างนะครับนี่ ด้านล่างเขาอยู่จังซี่พี่น้องอาหารตกไปเขาดูดกินจังซี่แหละข้างล่างพวกอยู่ข้างล่างนะครับนี่ ข้างล่างก็มีตัวน้อยนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาข้างบนนะครับตัวตัวใหญ่บางตัวก็อยู่ข้างล่างกันว่าหมอบอยู่ข้างล่างคุณเห็นบ่คุณ นั่นขึ้นมาแล้วต้องลงมาแล้วนะครับ นี่ พวกนี้เขาอยากมาหาแสงไฟ บ่ออื่นก็เป็นที่กันนะพี่น้องตรวจตรวจแบบเดียวกันไปเบิ่งบ่อที่สองไปเบิ่งบ่อที่สองพี่น้อง เบิ่งแล้วรู้จักมั่นแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งที่บ่อที่สองนะครับ อันนี้บ่อที่สองพี่น้องนี่ เป็นห่างๆบ่ค่อยเห็นพี่น้องอยู่มันเลิกเด้ บ่อนี่มันเลิก บ่อนั่นก็เลยคือกันมันเป็นผา สูงความสูงร้อยยี่สิบเซนพุ่นนะนะครับมันเลยเลิกมันเลยบ่เห็นมันอยู่ข้างล่าง แต่บางทีเขาเห็นแสงไฟแตกวุ่นๆมาเลย มันไปหยังคือเงือดหลายคือแมลงละ แมลงมากเห็นแสงไฟแตกมืนมาเห็นเห็นบรรยากาศด้านล่างนะพี่น้อง ด้านล่างใต้บ่อที่เป็นจังซี่ละก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้อง ปลาก็มาเกือบทางล่างตัวนี้ เขาอยากกินหวกเกือบเลยปลาดุกไงนะครับมันบ่เขา นะครับนี่ นี่บรรยากาศด้านด้านล่างท้องล่างมันเป็นจังซี่ละเขาอยู่จังซี่นะครับ แล้วมันเลือกนี่มันนั่นเลือกคัก มันเดี๋ยวไปเห็นหลายผมว่า ปันท้องไปเบิ่งผลบ่อเก้าสิบหรือเก้าสิบเส้น บ่อที่มีหลังคานั่น บ่เลือกนะครับมันสิเห็นหลายนะครับ แต่วุ่นวุ่นเนี่ย มันเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หลายมันอยู่เลือก มันอยู่มักสิอยู่ข้างล่างสิ หากินล่างนะครับนั่น เบิ่งว่ามันเย็บเอาผ้าเย็บอย่างดีเด่นย่ำเย็บนั่นเห็นบ่ ปั๊บเลยว่า ทำบ่เย็บนี่คันเราเย็บแนวอื่นเย็บบ่ดีเด้ครับต้องเย็บแบบนี้ค่อยดี บ่อยู่ได้คันบ่เฮ็ดดีๆนะครับ ขาดหัวล่างออกหมดเด้คันออกมีหูออกออกหูเดียวแล้วกันลื่นๆนะครับ หรือว่าโอ้ห่วงมันใส่หลายแท้บ่ไว้นะห่วงออกจากบ่อนี่นะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เขาเหลือมาเลยทอๆกันอยู่นะครับ ร่วมพร้อมกันซอกันนะครับเกิดพร้อมกันซอกัน ให้ได้จักหมื่นกว่าตัวนี่นะงวดที่สองนี่งวดนี่นะครับ พี่มีแห้งนะครับ เอฟซีสั่งดูแบบนี้แหละมักนะครับ พ่อได้ไปส่งส่งหมองละพันสองพันนะครับพี่น้อง ฝากรถทั่วแน่รถนี่แน่ ว่าหันกับมีเอฟซีพูนทางอำเภอนางรองนะพี่ใหญ่แล้ว พี่ใหญ่เวสปอร์ตนะเฒ่าแก่ใหญ่เจ้าของฟาร์มปลา แต่ว่าสิสั่งลูกกบ ไปล่องเลี้ยงดินเล่นนั่นจัก หมื่นตัวกันนะว่าได้บ่วะนะว่า แล้วก็เลยเว้าเลี้ยง ไอ้ปลาน้ำเราเราเป็นเจ้าของฟาร์มปลา เลยแลกเปลี่ยนความรู้กัน เดี๋ยวถ้าเราสร้างแล้วจะกบไปส่งเรานะครับ ขอบคุณอะไรเด้อพี่เอ้ยพี่ใหญ่ให้ความรู้นะครับ เอากบไปส่งเราก็สิไปแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่บ่ออยู่ฟาร์มเราพุ่นนะอำเภอนางรองพุ่นนะจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ไปเบิ่งฟาร์มเราก็สิไปสิเฮ็ดปลาน้ำปีนา สิหัดฝึกเลี้ยงปลาน้ำพี่น้องปลาบิ๊กบิ๊กอุยนะปลาดุกบิ๊กอุย นะครับ เลี้ยงหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าผมอายุหลายแล้วอันนี้เราใกล้จะเกษียณราชการแล้วเดี๋ยวอีกเจ็ด เดี๋ยวอีกหกปีนะครับบ่บ่นับปีนี้เดี๋ยวอีกหกปี เตรียมตัวให้เกษียณนะครับ พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะพี่น้อง บ่เป็นผู้บ่าวได้นี่นะครับผู้เฒ่านี่นะครับ บ่นะบางคนว่าผู้บ่าวบ่บ่นะ บางคนว่าบ่ทันมีเมียติบ่นะว่า <laughs> ว่ามีจังไดนะ เอาวันนี้แล้วนะครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องว่า นี่ เห็นบ่พี่น้ำเขียวโยงเลยพี่น้องเห็นบ่ ว่านะ เขาว่าน้ำเขียวมันดีเขาว่าแตกมือมาน้ำไหมพี่น้องเนี่ย ตัวเสมอกันดีดีนะครับเอาไปเบิ่งบ่อที่สามพี่น้องแปดนาทีละ เอาเบิ่งบ่อที่สามครับ อันนี้บ่อที่สามเลยพี่น้องนี่มันต้องเปิดเข้าไปเอานะครับ นั่น เห็นไหมครับนี่ นี่มันเป็นมันเป็นบ่อ มีนั่นอันนี้สูงเก้าสิบเซนหนึ่งพี่น้องเห็นไหม มันเตือนเนี่ยบ่อนี่บ่อเตือนมันเหลียวไปเนี่ยส่งหลายเสืออันนี้มันตื่นตื่นเนี่ย มันบ่เลิกนะครับมันเก้าสิบเซนสูง เดี๋ยวไปงึบงับงึบงับอยู่บนนั้นส่งหลายหลายเลยแต่ว่าเอาแท้ๆสิหลายบู นะครับแต่ว่าก็เสมอกันดีอยู่พี่น้องคน ตัวใหญ่ก็มีอะไรทางล่างนะครับ มันยุบยับยุบยับเลย ผมขึ้นกินบ่ได้นะครับหัวขึ้นกินบ่ได้มันข้างอยู่เทิง แต่ว่าให้อาหารพ่ออยู่นะอาหารพ่อมันสิบ่เหลือนะครับ อันนี้ที่บ่อที่สี่บ่อที่สามนะครับแต่ทอกันละ ปริมาณทอทอกันกับบ่อที่หนึ่งกับที่สองนะพี่น้อง เนี่ยปิดไว้อย่างดีเลย บ่อแบบปิดนะครับ นี่ มองทางใต้บรรยากาศทางใต้ก็คือกัน นี่บรรยากาศทางใต้นะครับ นี่ คนอักลากนี่กินเงียบหมด นี่ข้างล่างบรรยากาศข้างล่างนะครับ ตัวทอกันด้วยกันนะครับบรรยากาศดีๆกัน เป๊ะเลยนะครับสามบอลทอกันเบิด เดี๋ยวก็เห็นลายมันเลยพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีไก่ส่งยุบยับยุบยับไปได้ผลเห็นปะ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้มันคือกินเงี้ยนะครับ ถ้าทั้งนี้มันไม่เงี้ยอยู่กินมาหมดมันมาถอนดิอาหาร เห็นไหมพี่น้องยุบยับยุบยับอยู่นะ ต้องร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ